สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube ด้วยครับ วันนี้จะพาไปดูฝึก น้องๆขี่ม้ากันครับ
อะไรไลฟ์สดจะไปเอาไปเอาเชือกมาไลฟ์สดด้วย
เปล่าเชือกจูงไง อันนี้ถ่ายคลิปจะไปลง YouTube ฝึกขี่วันแรกกันครับ
ซ้ายตึงนิดตึงซ้ายตึง ตึงขึ้นซ้ายซ้ายอย่าไปทาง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 ตึงมือ
ม้าก็ใหม่คนก็ใหม่
ตึง
เกี่ยว
เลนสั้นเลนยาวจับให้สั้น
ขี้เกียจ
ใช่หรอก
เดินมาต้น ต้นเดินมา เออ
ฝึกโดยอาจารย์จิว
ไม่ต้องเร่งม้ามากอย่าไปเร่งจังหวะม้า อ้าวเบิ้ลนานขึ้นใหม่
แล้วเมื่อกี้เนี่ยมันเปิด
เฮ้ยไงยกให้ทันดิ เออ เดือน
เอา ปอด เอาน้ำใส่แก้วให้จานจิ๋วหน่อยนะ
เจลเอากระติกมาเลยได้ป่ะเออ เหนื่อยยัง เหนื่อยเตรียมตัวหยุดมา หยุด
นิวดูเขาลูก นิว เดี๋ยวถึงเวลาเราเข้าเราก็ต้องทำแบบเขาเราต้องดูเขา
ไปพอเปลี่ยน ใครเอาก่อนเนี่ยไอ้คู่นู้นใครเอา
อยู่เข้ามา
ชั่วโมงแรกครับชั่วโมงแรกวันนี้ บ้านคอกม้าอยุธยาครับไป
ไป
เลี้ยวเข้ามา
อยู่ไป
กี่นาทีเนี่ย
หึ โยดเออถึงว่าไม่ต้องหลงพักมาไว้ ตัวที่สองครับ
จับท่าให้ดี หยุดหยุดม้าไป ม้าเวลานั้นอ่ะสายมันเหยียดแล้วถือเงี้ยเดี๋ยวมันพันหัวอาน พับไปอย่างงี้ อ่าแล้วจับใหม่ เออ เจ็บมือว่ะ เจ็บวันหลังซื้อถุงมือในร้านค้าสีสีอ่ะได้อันนี้อันคู่ยี่สิบบาทการเจ็บมือ เหยียบเดินม้าไปก่อนเดินเดิน เดินยังไม่วิ่งนะเดิน ส้นเท้าไอ้ อิวกดส้นเท้าลงเปิดปลายเท้าออกนิดนึงนิดนึงไม่ต้องกดมากพอดีพอดีเข่าแน่นๆไว้ เร็วจับเลนให้ยาวนี่อีก แต่ไม่เหียนอ่ะ พร้อมยัง อ่ะไปออกมาทอด เอาแน่นๆวะ เอ๊ไม่ทันเบิ้ลอาเอาก้นเราอ่ะกระแทกสองครั้งตึกตึกแล้วขึ้นใหม่ มาตรงนี้วิ่งเล่นๆนะ สายเลนยาวนิดนึงเอวยาวอีก อ่ะ ยกไปข้างหน้ายกแล้วยกแล้วกระเด้าไปข้างหน้า เออ โยนเอวดีดี ดี ตึงเลนในนิ้ว เออเส้นไหนตึงเส้นเส้นนอกย่อน ไม่ต้องย่อนขนาดนั้นเส้นนอกจับพอดีพอดีแต่ไหนตึงนิดนึง เลนยาวขยับมือเข้าใน ยาว ยาว อ่าไม่รู้ไม่หยุดด้วยปรับบนหลังนี่แน่ อ่ะ ตึงเส้นในตึงเส้นในเส้นนี้เส้นซ้ายเนี่ยเออ ขวาจับเท่ากันแหละแต่เราไม่ได้ดึง ขวาจับเท่ากันแหละแต่เราไม่ค่อยได้ตึงอ่าตึงเส้นในไหนก็ต้องจับสั้นกว่าดิ
เออ เดี๋ยวน้ำเลยป่ะน้ำเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
ทำหนึ่ง
ไหนก็ต้องจับสั้นกว่านิดนึง
ล่วงไหมเอ็ม เดี๋ยวม้ากระแทกล่วง เรามีผู้ชมด้วยครับ น้องงัว
Sitting trot
อากาศดีมากครับวันนี้
trot
ไม่ร้อน
อย่าให้ก้นลอย อย่าให้ก้นลอยหย่อนหมาไปหย่อนหมาไป จับยาวนิดนิดนึง อย่าให้ก้นลอย เอ็นตัวข้างหลัง เอ็นติดไว้เดเด เดติดไว้อย่าให้ก้นลอยติดไว้เข่าหนีบไปดิ เข่าหนีบไว้ส้นเท้าอยู่ในระยะ ตามองข้างหน้า ติดไว้ มือนิ่งๆ เอ็นตัวข้างหลัง อย่าให้ก้นลอย
เดี๋ยวเด็กๆขี่เสร็จเดี๋ยวมาดูอาจารย์วันขี่บ้างครับ
เอาเลย อาจารย์เอ๋ง อ่ะเดี๋ยวดูอ่ะ
เดี๋ยวอาจารย์วันขี่ไอออส
ทุกคนรอดูอาจารย์อารอดูอาจารย์วันขี่บัว
โอ้โห ตกสิ
ยกตัว
ขี่วัว
ไอ้ฉมังชอบตกม้าเล็กซะด้วยดิ ไม่รู้ไม่ชอบ ตกม้าใหญ่ไม่เก่งตกม้าเล็กเก่ง
อุ๊ย อะไรวะอ๋อ
ยกไปดิ ขาอย่าแกว่ง